สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับ วันนี้นะครับจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ พร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับไปในคลิปนะครับ คู่นะครับเซนิตนะครับ พบกับเชลซีนะครับ ในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับ ทางเจ้าบ้านจะเป็นของเซนิตนะครับเซน ปีเตอร์เบิร์กนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ยังไม่ถึงกับดีเท่าไหร่นักนะครับ เพราะลงเล่นมาแล้ว 5 นัดเป็นการชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับเชลซีนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า ทำผลงานได้ดีมาตามทรงของทีมจ่าฝูงของกลุ่มอยู่แล้วนะครับ เพราะลงเล่นมาแล้ว 5 นัดชนะถึง 4 เกมมีอยู่ 12 แต้ม และเกมนี้นะเชื่อว่าเชลซีเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับ งานที่มองว่า ก็ยังไม่ได้ ถึงกับดูเป็นงานที่ยากเท่าไหร่นักนะครับ เพราะถ้าเทียบกันดูจากทั้งในเรื่องของผลงานในรอบนี้ที่ผ่านมานะครับ และศักยภาพทีมนะครับ ภาพรวมนั้นมองว่าเชลซีนะครับ เองพวกเขาจะ ก็ยังดูเหนือกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านอยู่ในทุกๆมุมนะครับ บวกกับในเรื่องของ แรงจูงใจนะครับ ในเกมนี้เชลซีนะครับที่ยังต้องลุ้นแชมป์ กลุ่มอยู่นั้นนะครับ พวกเขาก็น่า ดูมีสูงกว่านะครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้านที่เป็น ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับ การันตีอันดับ 3 ของกลุ่ม นะครับ ไปอยู่แล้ว อยู่เยอะด้วยนะครับ ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนนะครับเชลซีจะบุกมาลุ้นเก็บ 3 แต้มนะครับ กลับบ้านนะครับ ได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่า เกมนี้นะครับเห็นควรเลือกเชียร์นะครับ เชลซีนะครับเหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากเลือกเชียร์ไว้ด้วยนะครับ สิงห์บลูนะครับเชลซี ภาพรวมต้องบอกว่าเชลซีเองพวกเขาก็ยังดูเหนือกว่าและดูดีกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านอยู่ในทุกๆมุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของฟอร์มในรอบนี้ที่ผ่านมานะครับ และศักยภาพทีมภาพรวมนะครับ บวกกับในเรื่องของแรงจูงใจนั้นนะครับ เชลซีที่ยัง ไม่ได้การันตีแชมป์กลุ่มนั้นนะครับ พวกเขาก็จะดูมีสูงกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้าน ที่การันตีอันดับ 3 ไปแล้วนะ อยู่เยอะด้วยนะครับ เกมนี้นะครับเชื่อว่าเชลซีน่าจะบุกมาลุ้นเก็บ 3 แต้มและการันตีแชมป์กลุ่มได้นะครับ ก็ขอฝากเชียร์ไว้ด้วยนะครับ สิงห์บลูนะครับ เชลซีนะครับคืนนี้นะครับ ชนะแน่นอนนะครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับเชลซีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดแชร์กด Subscribe กดไลค์ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ